เบาะนะครับคันนี้เป็น Honda City ปี สองพัน นะครับผม เปลี่ยนเบาะคู่หน้าเป็นเบาะ Mazda นะครับผม เป็นเบาะผ้านะครับผม ฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีปรับสูงต่ำได้ครับ ยกสูงได้ ได้เยอะเลย ก็ปรับเอนนอน เอนนอนก็ได้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเท้าแขน มีพักแขนด้านข้างด้วย ปรับระดับได้ สภาพสวยนะครับผม ด้านหลังก็มีกระเป๋าให้หนึ่งข้างครับ แล้วก็มีที่แขวนของให้แถมให้ช่วงปีใหม่ เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ ซ้ายก็สภาพสวยเลย เลื่อนคล่องๆเลยนะครับ เลื่อนมือเดียวได้เลยคล่องๆเลย ติดตั้งแปลงขาก็คือต่อเหล็กจากเบาะครับ ไปหารูเดิมของรถนะครับ ไม่ได้เจาะรถเสียหายเนาะ ไหนจะเอาเบาะเดิมมาใส่เวลาจะใส่รถก็ใส่ได้ปกตินะครับผม ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้จบที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมติดตั้งให้จบเลยให้ฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า ขอบคุณครับ